มากับภาคต่อของ Reborn in PSP นะครับ เมื่อภาคแรกผมพี่ผมเป็นคนพูดภาคสองผมจะเป็นคนต่อเองนะครับ ก็เข้าเล่นตามปกตินะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมขอย้ำจากภาคแรกนะครับ ว่าตอนแรกให้คุณกด New Game เพราะว่าโหลดเกมมันจะกดไม่ได้นะครับ คุณก็กด New Game แล้วมันก็จะขึ้นอะไรใหม่ๆของคุณเองละครับ แต่ผมจะไม่กดเพราะว่าผมเล่นโหลดเกมแล้วนะครับ ก็เออขออภัยด้วยนะครับ รอบแรกคุณต้องกด O มันจะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้ แล้วให้คุณกด O แล้วค่อยกด X ครับ แล้วมันมีขึ้นหน้าจออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าคุณก็กด O เข้าไปที่หน้าจอแรกตามปกติอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะมีนี่มันจะเป็นเหมือนกับให้เราเลือกครับ ผมก็เลือกอันไหนไปอันหนึ่งก็ได้ครับ จะเป็นเสียงการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ แต่ผมขี้เกียจฟัง โอ้ผมจะเลือกตัวนะครับเนี่ย พอได้ตัวที่คุณชอบคุณก็กดสตาร์ทแล้วก็กดข้างบนแล้วก็กด แล้วก็เล่นเกมได้เลยครับ แต่ในมาคลิปนี้ผมจะสอนเพิ่มเลเวลของแต่ละตัวนะครับ ดังนั้นผมจะไม่สู้นะครับ เออขอโทษด้วยนะครับ ก็ต้องกดอันที่สามแล้วก็กดเข้าไปที่ O เออผมไม่ค่อยแน่ใจครับ อ๋อถ้าผิดผมก็อ๋อขออภัยด้วยนะครับ ผม ผิดครับ ขออภัยด้วยเพราะผมก็จำไม่ค่อยได้เพราะผมก็ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ตอนแรกมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อ มันเหมือนกับจะเป็นให้เราบอกวิธีการต่อสู้ มันก็จะมีวิธีของตัวต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ